สวัสดีครับ ก็พบกันเช่นเคยสำหรับพอดแคสต์รายการ Global Wrap โดยวันนี้มีผมถากูลศรีอลามรุ่งเรืองจากฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ บริษัทหลักทรัพย์ Krungthai XSpring เป็นผู้ดำเนินรายการ โดยเราจะมาเริ่มจากการ wrap up สภาวะตลาดต่างประเทศกันครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาช่วงระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า เมษายน สองพันยี่สิบสี่ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ของสหรัฐ ปรับลงมา สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ระดับ สี่พันเก้าร้อยหกสิบเจ็ดจุดสอง จุด หลังถูกกดดันจากปัจจัยภูมิรัฐศาสตร์ในตะวันออกกลาง อีกทั้งประธานเฟดในหลายสาขายังมีความเห็นว่าเงินเฟ้อยังไม่ลงมาสู่ระดับเป้าหมายที่ สองเปอร์เซ็นต์ ประกอบกับข้อมูลเศรษฐกิจและตลาดแรงงานของสหรัฐยังออกมาแข็งแกร่ง ส่งผลให้เกิดความกังวลว่าเฟดอาจต้องคงดอกเบี้ยไว้ในระดับสูงนานกว่าที่คาดไว้ ขณะที่ตลาดหุ้นสหรัฐเริ่มเข้าสู่ฤดูเผยงบอย่างเป็นทางการ โดยราคาหุ้น Netflix ก็ได้ดิ่งลงหลังเผยคาดการณ์รายได้ไตรมาสสองต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้ครับ ส่วนดัชนี ซี เอส ไอ สามร้อย ฟื้นตัว หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สวนทางกับตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ หลังคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของจีนหรือ ซี เอส อาร์ ซี เนี่ยออกมาชี้แจงกฎระเบียบการถอดหุ้นออกจากตลาดหลักทรัพย์ โดยเผยว่าจะมีผลกระทบต่อบริษัทเพียง สามสิบ แห่งเท่านั้น และจะมีผลกระทบจำกัดต่อหุ้นขนาดใหญ่ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย ซี เอส อาร์ ซี ได้เผยว่าจะมีการเข้มงวดมากขึ้นทำให้เกิดความกังวลว่าบริษัทหลายแห่งอาจถูกถอดออกจากตลาด ขณะที่ตลาดหุ้นฮ่องกงปรับลงตามทิศทางตลาดหุ้นโลก ลงมาปิดที่ระดับ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบสี่จุดหนึ่ง จุดครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับกับหัวข้อของเราในวันนี้ สัมผัสการเดินทางทั่วโลกไปกับ Booking Holdings ภายหลังจากช่วงเวลาอันยาวนานของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะครับ ก็มีอยู่หนึ่งอุตสาหกรรมที่ยังอยู่ในเส้นทางการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องนะครับ นั่นก็คืออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวครับ โดยจะสังเกตเห็นได้จากช่วงเทศกาลที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นปีใหม่สงกรานต์ตรุษจีน ผู้คนจำนวนมากเนี่ยก็หลั่งไหลไปตามสถานที่ท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศครับ โดยในช่วงหลังมานี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าหลายประเทศมีการผ่อนคลายเกณฑ์พิจารณาวีซ่ามากขึ้นนะครับ เพื่อกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวในแต่ละประเทศ ซึ่งแนวโน้มเหล่านี้มักจะเป็นประโยชน์ต่อบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนะครับ เช่น การจองที่พักออนไลน์ การจองตั๋วเครื่องบิน การจองร้านอาหาร เป็นต้นนะครับซึ่งบริการเหล่านี้เนี่ยล้วนสามารถทำได้ผ่านแพลตฟอร์มของบริษัท Booking Holdings ทั้งสิ้นเลยนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ หากใครเคยท่องเที่ยวหรือเดินทางไม่ว่าจะเป็นทั้งในและต่างประเทศนะครับ ก็อาจใช้บริการของบริษัท Booking เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องจากบริษัทเนี่ยดำเนินธุรกิจภายใต้หลายแบรนด์นะครับ ซึ่งคือ หนึ่ง Booking ดอท คอม ให้บริการจองที่พักออนไลน์โดยมีการดำเนินธุรกิจทั่วโลกนะครับ สอง Priceline ให้บริการจองที่พักออนไลน์ตั๋วเครื่องบินกิจกรรมและเช่ารถนะครับ โดยจะเน้นการให้บริการในประเทศสหรัฐอเมริกาครับ สาม Agoda ให้บริการคล้ายกับ Priceline ก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่าจะเน้นให้บริการในแถบเอเชียแปซิฟิกครับ สี่ Kayak เป็นการให้บริการแบบ Meta Search ซึ่งคือการรวมแพลตฟอร์มการจองที่พักออนไลน์หลายแห่งไว้ในแอปแอปเดียวนะครับ แล้วก็จะมีการเปรียบเทียบราคากัน และ ห้า ครับ สุดท้าย Open Table ให้บริการจองร้านอาหารและเน้นการให้บริการในสหรัฐอเมริกาครับ โดยบริการทั้งหมดนี้สามารถเรียกรวมกันได้ว่า Online Travel Agency นะครับ หรือว่า โอ ที เอ นั่นเองครับ ทั้งนี้ณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก Booking เนี่ยมีการให้บริการทั้งหมด ห้าสิบห้า ประเทศครอบคลุม หนึ่งพันสามร้อย เมืองทั่วโลกครับ โดยมีจุดให้บริการจองเช่ารถกว่า สี่หมื่นสองพัน จุดครับ และแพลตฟอร์มของ Booking เนี่ยสามารถรองรับได้มากกว่า สี่สิบ ภาษานะครับ ซึ่งปัจจุบัน Booking จดทะเบียนซื้อขายอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ มีมูลค่าตามราคาตลาดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง แสนล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียวครับ ถัดมาเราลองมาดูสัดส่วนรายได้กันบ้างครับ หากอ้างอิงจากงบการเงินปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ รายได้ของบริษัทเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สาม แหล่ง คือ หนึ่ง Merchant Revenues อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ รายได้ส่วนนี้จะเกิดขึ้นกับลูกค้าโดยตรง โดยบริษัทจะมีการตกลงซื้อที่พักกับเจ้าของ ซึ่งอาจเป็นรายเดือนหรือว่ารายปีก็ได้ครับ แล้วบริษัทเนี่ยก็จะนำมาปล่อยเช่าต่อในราคาที่ Booking เป็นคนกำหนดเองครับ สอง Agency Revenues นะครับ อยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ รายได้ส่วนนี้เนี่ยมาจากค่านายหน้าของทุกธุรกรรมการจองบนแพลตฟอร์มของบริษัท โดยบริษัทเนี่ยจะบันทึกรายได้เมื่อจบวันเข้าพักของลูกค้าและรายได้จะเกิดขึ้นกับทางที่พักนะครับ ซึ่งหากโรงแรมใดที่ให้ค่านายหน้ากับ Booking เยอะเนี่ยก็จะยิ่งได้รับการจัดอันดับที่ดี แล้วก็มีโอกาสที่จะลูกค้าเห็นมากขึ้นบนแพลตฟอร์มครับ สาม Advertising และ Other Revenues นะครับ อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ รายได้ส่วนนี้เนี่ยมาจากค่าโฆษณา ซึ่งส่วนใหญ่มาจากแพลตฟอร์มของ Kayak นะครับ แล้วก็รายได้จากค่านายหน้าการจองร้านอาหารและค่าสมาชิกในการจัดการร้านอาหารครับ ถัดมานะครับ เป็นเรื่องกลยุทธ์ของการเพิ่มยอดจองโรงแรม โดย Booking เนี่ยตั้งเป้าเป็นผู้นำระดับโลกในการจองที่พักและบริการออนไลน์ โดยต้องการให้ผู้คนเนี่ยสามารถค้นหาจองแล้วก็สามารถชำระเงินได้อย่างสะดวกในแอปแอปเดียวนะครับ แล้วก็ให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถเลือกความคุ้มค่าได้ด้วยตนเองผ่านแพลตฟอร์มที่สามารถใช้งานได้ง่ายครับ ดังนั้นบริษัทจึงมีกลยุทธ์หลักในการดำเนินงาน สี่ อย่างด้วยกันนะครับ คือ หนึ่ง มอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับผู้บริโภค โดยบริษัทเนี่ยเดินหน้าพัฒนานวัตกรรมอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ต้องการให้บริษัทเป็นแบบ Connected Trip นะครับ หรือว่าการให้บริการวางแผนการเดินทางออนไลน์แบบครอบคลุมตั้งแต่การจอง การชำระเงิน แล้วก็ประสบการณ์อื่นๆ ตลอดจนการใช้แชทบอทและ เอ ไอ ในการวางแผนการเดินทางให้สามารถจบได้ในแอปแอปเดียวครับ สอง จับมือกับผู้ให้บริการด้านการท่องเที่ยวและร้านอาหาร โดยบริษัทจะจับมือเป็นพันธมิตรกับโรงแรมหรือร้านอาหารต่างๆทั่วโลกนะครับ ซึ่งนอกจากที่โรงแรมหรือร้านอาหารเหล่านี้เนี่ยจะได้รับประโยชน์จากการเพิ่มช่องทางการเข้าถึงแล้ว Booking เนี่ยก็จะได้รับประโยชน์ในแง่ของชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือนะครับในการจับมือกับแบรนด์ที่มีชื่อเสียง ซึ่งถือได้ว่าเป็น win-win situation เลยนะครับ สาม ดำเนินธุรกิจภายใต้หลายแบรนด์เกิดความหลากหลายและความเหมาะสมในแต่ละพื้นที่นะครับ เนื่องจากพฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยในแต่ละประเทศก็มีความแตกต่างกันไปนะครับ สี่ ลงทุนในสิ่งที่สร้างผลกำไรและการเติบโตอย่างยั่งยืน โดยบริษัทเนี่ยจะเข้าซื้อกิจการที่มองว่าสามารถสร้างผลกำไรได้ในระยะยาวนะครับ ด้วยกลยุทธ์เหล่านี้เนี่ยส่งผลให้บริษัท Booking มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยจะสังเกตเห็นได้จากส่วนแบ่งการตลาด Booking มีส่วนแบ่งการตลาดเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่หลังช่วงโควิดเป็นต้นมา โดยในปี สองพันสิบเก้า เนี่ย Booking มีส่วนแบ่งการตลาดเป็นอันดับที่สองที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ รองจาก Expedia ที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย Booking แซงขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ขณะที่ Expedia ลดลงไปเป็นอันดับที่สองที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ในระยะยาวเราอาจยังต้องจับตาดูการเข้ามามีส่วนร่วมของบริษัทเทคโนโลยีนะครับ ที่จะมีการนำเสนอการวางแผนการเดินทางจาก Generative เอ ไอ นะครับ ซึ่งอาจเข้ามาแย่งชิงส่วนแบ่งการตลาดตรงนี้ได้ครับ ทีนี้เราลองมาดูผลประกอบการของ Booking กันบ้างครับ หากเราดูผลประกอบการตั้งแต่ไตรมาสสองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่าภายหลังการแพร่ระบาดของโควิดนะครับ จะเห็นได้ว่ามีการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องหลังรัฐบาลในหลายประเทศมีการผ่อนคลายข้อจำกัดด้านการเดินทางระหว่างประเทศลงนะครับ โดยยอดจองห้องพักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเพิ่มขึ้น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งสูงกว่า สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งได้รับแรงหนุนจากการจองในยุโรปและเอเชียเป็นหลักครับ ขณะที่ในปีล่าสุด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับแม้บริษัทจะมีการระงับการจองที่พักในรัสเซียและเบลารุส เนื่องจากปัญหาด้านภูมิรัฐศาสตร์ ยอดจองห้องพักเนี่ยก็ยังเติบโตที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า และสูงกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หนุนจากการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องในยุโรป โดยรายได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ที่ สองจุดหนึ่ง หมื่นล้านเหรียญ เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และกำไรอยู่ที่ สี่จุดสาม ล้านเหรียญ เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าครับ นอกจากนี้ในการเผยผลประกอบการไตรมาส สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริษัทยังมีการประกาศจ่ายเงินปันผลครั้งแรกเป็นประวัติการณ์นะครับ โดยจะจ่ายในมูลค่า แปดจุดเจ็ดห้า เหรียญต่อหุ้นนะครับ และยังคาดว่าจะเริ่มจ่ายเงินปันผลรายไตรมาสนับจากนี้เป็นต้นไปครับ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการบริหารกระแสเงินสด ทั้งนี้ผู้บริหารยังคาดการณ์ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยอดจองห้องพักและรายได้เนี่ยจะเติบโตมากกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนครับ อย่างไรก็ดีการคาดการณ์ดังกล่าวยังไม่ได้คำนึงถึงประเด็นสงครามอิหร่านและอิสราเอลที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางเดือนเมษายนนี้ครับ ปัจจุบันนะครับ นักลงทุนไทยสามารถลงทุนในต่างประเทศได้ง่ายและสะดวกมากขึ้น ผ่านการลงทุนในหลักทรัพย์จดทะเบียนที่ซื้อขายบนกระดานตลาดหุ้นไทยเช่น ดี อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งเป็นตราสารแสดงสิทธิ์ในหลักทรัพย์ต่างประเทศ โดยธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนได้ออกตราสารแสดงสิทธิ์ในหลักทรัพย์ต่างประเทศของบริษัท Booking Holdings หรือ ดี อาร์ เอ็กซ์ ของหุ้น บี เค เอ็น จี มีสัญลักษณ์ซื้อขายคือ บี เค เอ็น จี แปดสิบ เอ็กซ์ เพื่อให้นักลงทุนไทยเนี่ยสามารถซื้อขายหุ้น บี เค เอ็น จี ได้บนกระดานตลาดหุ้นไทย ซึ่งมีข้อดีคือไม่ต้องยุ่งยากไปลงทุนในหุ้น บี เค เอ็น จี ในต่างประเทศโดยตรงครับ มีเงินน้อยก็ลงทุนได้ เนื่องจาก ดี อาร์ เอ็กซ์ สามารถลงทุนขั้นต่ำโดยเริ่มต้นที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หน่วยเท่านั้น และสามารถซื้อขายเป็นจำนวนเงินบาทหรือจำนวนหน่วยของ ดี อาร์ เอ็กซ์ ก็ได้ครับ นอกจากนี้ยังสามารถซื้อขายได้ตามเวลาของตลาดหุ้นสหรัฐ ซึ่งจะเปิดซื้อขายในเวลา สองทุ่มถึงตีสี่ของวันถัดไป ทำให้การเคลื่อนไหวของราคา ดี อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยสอดคล้องกับหุ้น บี เค เอ็น จี ที่ซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ได้ครับ ก่อนปิดท้ายรายการสำหรับลูกค้าที่ลงทุนหุ้นต่างประเทศก็สามารถลงทุนได้กับ เค ที เอ็กซ์ ผ่าน เค ที เอ็กซ์ Intertrade และพบกันใหม่รอบหน้า สวัสดีครับ